นิทานเรื่องถุงเงิน กระรอกน้อยนักประดิษฐ์ผู้สร้างสิ่งมหัศจรรย์แห่งน้ำใจ บนยอดไม้สูงใหญ่ที่ซึ่งกิ่งก้านสาขาแผ่กว้างรับแสงแดดอ่อนๆ และสายลมพัดโชย เป็นที่อยู่ของกระรอกน้อยตัวหนึ่ง ชื่อถุงเงิน ถุงเงินมีขนสีน้ำตาลอ่อน ดวงตากลมโตสีดำ และหางฟูฟ่องที่ชอบกระดิกไปมาเวลาดีใจ ถุงเงินเป็นกระรอกน้อยที่ร่าเริง และมีจิตใจดีงามชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสัตว์หรือแม้แต่คน ถุงเงินยังเป็นกระรอกน้อยที่ฉลาดและชอบประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ วันหนึ่งขณะที่ถุงเงินกำลังวิ่งเล่นอยู่บนต้นไม้ ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากพุ่มไม้ ถุงเงินรีบกระโดดเข้าไปดู พบลูกนกตัวน้อยตกลงมาจากรังร้องไห้จ้า ถุงเงินสงสารลูกนกจึงปีนขึ้นไปบนต้นไม้มองหารังของลูกนกจนพบ จึงค่อยๆคาบลูกนกขึ้นไปนำไปส่งคืนรัง แม่นกเห็นดังนั้นก็ดีใจมากร้องเพลงขอบคุณถุงเงิน ถุงเงินรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือลูกนก กระโดดเล่นต่อไปจนมาถึงริมลำธารเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังตะเกียกตะกายพยายามจะปีนขึ้นฝั่ง แต่กระดองหนักเต่าตัวนั้นปีนขึ้นมาไม่ได้ ถุงเงินเห็นดังนั้นจึงเข้าไปช่วยดันกระดองเต่าขึ้นมาบนฝั่ง เต่าตัวนั้นรู้สึกขอบคุณถุงเงินมากที่ช่วยชีวิต และกล่าวขอบคุณ ขอบคุณมากนะถุงเงิน ถ้าไม่ได้เธอเราคงจมน้ำตายแน่ๆ ถุงเงินกระโดดเข้าไปในป่า เห็นลุงชาวสวนคนหนึ่งกำลังแบกตะกร้าใส่ผักหนักๆเดินอย่างทุลักทุเล ถุงเงินสงสารลุงชาวสวนจึงเข้าไปช่วยลากตะกร้าไปส่งลุงชาวสวนที่บ้าน ลุงชาวสวนขอบคุณถุงเงินที่ช่วยเหลือและให้แครอทถุงเงินกิน ถุงเงินช่วยเหลือผู้คนและสัตว์มากมาย จนเป็นที่รักของทุกคน วันหนึ่งเกิดพายุฝนตกหนักลมพัดแรง ต้นไม้หักโค่นบ้านของชาวบ้านพังเสียหาย ถุงเงินเป็นห่วงชาวบ้านจึงกระโดดไปตามหมู่บ้าน ส่งเสียงร้องให้ชาวบ้านออกจากบ้านไปหลบภัย ชาวบ้านได้ยินเสียงร้องของถุงเงิน จึงรีบออกจากบ้านไปหลบภัยที่ศาลาประชาคมทันเวลา ก่อนที่บ้านจะพังถล่มลงมา ชาวบ้านรู้สึกขอบคุณถุงเงินที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ หลังจากพายุสงบชาวบ้านช่วยกันซ่อมแซมบ้านเรือนและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถุงเงินก็ช่วยชาวบ้านคาบไม้คาบอิฐ ชาวบ้านเห็นความดีของถุงเงินจึงช่วยกันสร้างรังให้ถุงเงินอยู่ ถุงเงินดีใจมากที่มีรังเป็นของตัวเอง และได้อยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านที่ตนรัก ถุงเงินสังเกตเห็นว่าหลังจากพายุสงบ ชาวบ้านและสัตว์ป่าต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยพูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อน ถุงเงินจึงคิดหาวิธีที่จะทำให้ทุกคนกลับมารัก และสามัคคีกันเหมือนเดิม ถุงเงินจึงนำเศษไม้เศษเหล็กที่คนทิ้งไว้ในป่ามาประดิษฐ์เป็นของเล่นต่างๆ เช่นรถยนต์ เรือใบ และเครื่องบิน แล้วนำไปแจกให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน เด็กๆดีใจมากที่ได้ของเล่นและพากันออกมาเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังไปทั่วหมู่บ้าน ทำให้ผู้ใหญ่ต่างพากันยิ้มและมีความสุขไปด้วย ของเล่นของถุงเงินเปรียบเสมือนยาขนานวิเศษที่ช่วยเยียวยาสังคมให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นสิ่งที่น่ายกย่องความมีน้ำใจจะทำให้เป็นที่รักของผู้อื่น ความเสียสละจะนำมาซึ่งความสุขความกล้าหาญจะช่วยให้เอาชนะอุปสรรคได้